สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธนู ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเราลองไปอัปเดตกันนะคะ ก่อนอื่นไปดู energy ตัวตน ความรู้สึกนึกคิดชาวธนูนะคะ ว่าตัวตนคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ Seven of Wands รู้สึกต้องเหนื่อยกับการต่อสู้ในเรื่องราวของความรักหรือเปล่าเอ่ย The Fool มีความรู้สึกว่าอยากปล่อยวางอยากเริ่มต้นใหม่ Ten of Cups นะคะ Queen of Wands ระวังจะเป็นคนที่สวยและสวยหล่อนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงที่จะจะถึงนี้นั่นเองนะคะ The Devil แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่toxic สำหรับเรานะคะ เราอาจจะแบบยึดติดมากจนเกินไป มีในเรื่องของความหวาดระแวงหึงหวง ความขุ่นมัวนะคะทำให้เราแบบเหมือนมีความทุกข์มากกว่าความสุข เพราะว่าบางทีมันมีเรื่องราวอะไรที่มันดูวุ่นวายวุ่นวายนะคะ หรือมีเรื่องราวที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรก็ตาม ดูมันมีความ เป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะ ลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ อยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่เรา บางครั้งเนี่ยนะคะ เราแบบเหมือนกับเราสู้มาเยอะนะคะ แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ในตอนนี้เราอยากจะปกป้องตัวเองแล้วนะคะ ระวังในเรื่องของบางทีมีการบล็อกการบล็อกกันอะไรแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ทันตั้งตัวได้เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเออ เราจริงๆแล้วเราก็มีในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ความหวังกับความสัมพันธ์นี้มากอะนะ อาจจะรักมากหวังมากก็มีความหึงหวงมากอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเอ่อเป็น energy ที่คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุ ไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์มีชาวมังกรด้วย มีคนเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่หมายตาของคนอื่นๆด้วยอะไรด้วยนะคะ มีใครก็อยากเข้ามาเข้ามาเข้ามาหาอะไรแบบนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดู energy ตัวตนของเขาบ้างนะคะ เขาเป็นยังไง energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้น Ten of Swords โอ้ทำไมเขาเสียอกเสียใจ มากมายเลยนะคะ Knight of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎ พิจิก มีธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันย์มังกร Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็เก้า ไม้ The Sun มีชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะ เอาล่ะ Energy ของเขาดูเหมือนกับอาการไม่ค่อยดีนะคะ อาการร่อแร่ในช่วงนี้นะคะ แบบ มันอาจจะมีปัญหาหลายอย่างถาโถมในชีวิตเขาก็ได้นะคะมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวเพราะว่าความรักเนี่ยอย่างเดียวเขาก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้วเพราะว่าเออมีความเจ็บมีความเสียใจเจ็บปวดนะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องของการงานการเงินก็อาจจะไม่ค่อยดีรวมถึงสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะต้องมีการเออดูแลหรือว่า <coughs> คอย เป็นห่วงเป็นใยเขาเรื่องนี้นิดนึงนะคะเออโดยพื้นฐานแล้วเขายังมีความรักนะคะให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะเขามีเป็นคนที่โรแมนติกเนาะเป็นคนที่แบบเออต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีในเรื่องของความมั่นคงนะคะแต่ว่าน่าเสียดายที่เขาสร้างกำแพงให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของความหวาดระแวงหึงหวงความไม่เชื่อใจกันอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาอยากที่จะ เริ่มต้นใหม่นะคะหรือว่าอยากจะ หาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะอาจจะเป็นทิศทางที่แบบว่าเออเขาอยากจะพลิกฟื้นตัวเองขึ้นมาก็ได้นะคะจากปัญหาหลายๆอย่าง ที่มันถาโถมตัวเขานะคะ เพราะว่าเขาก็อยากที่จะมีความมั่นคงอยากที่จะมีความสำเร็จในชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในช่วงนี้เขาก็อาจจะมีการพลิกฟื้นตัวเองขึ้นมานะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ระวังว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาสร้างกำแพงกับคุณดูเฉยชาใส่คุณได้นะคะถ้าหากว่าคุณแสดงความไม่เชื่อใจเขานั่นเอง โอเคต่อไปเราไปดูนะคะในส่วนของสถานการณ์และแนวโน้มกันบ้าง สถานการณ์และแนวโน้มในช่วงนี้เป็นอย่างไร <coughs> สถานการณ์หลักนะคะมาอยู่ที่ Knight of Swords นะคะมีชาวธาตุลมด้วยนะคะมิถุนตุลกุม เอ่อ มีคนที่แบบโมโหนะคะมีคนใจร้อนมีคนวู่วาม แล้วก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีทิ่มแทงนะคะเออใน ที่แน่ๆก็คือมันเหมือนมีการทะเลาะกันด้วยนะคะแล้วอาจจะเป็นการทะเลาะที่ยืดเยื้อยาวนานหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า เออเริ่มต้นกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วอารมณ์มันพาไปนะคะทำให้เกิดความแบบ ใช้อารมณ์เกรี้ยวกราดใส่กันนะคะแล้วก็อาจจะดึงคนนู้นคนนี้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในประเด็นของการทะเลาะนี้ด้วยก็ได้นะคะมันมีความวุ่นวายสับสนอยู่แต่ที่จะต้องระมัดระวังก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ก็คือลอง ใจเย็นนะคะในส่วนของเราก็ดีนะคะถ้าเขาใจร้อนมาเราอาจจะต้องเย็นลงนะคะหรือว่าตัวเราเองพยายามอย่าให้แบบใจร้อนใส่เข้าหากันนะคะเพราะว่าเอออาจจะมีคำพูดที่ไม่ค่อยดี นะคะเราก็ทำให้รู้สึกเสียใจหรือว่ายิ่งโกรธกันไปมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะ พื้นฐานของความรักครั้งนี้นะคะมันดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นสิบเหรียญนะคะเหมือนกับแบบว่าเคยแบบคาดหวังในเรื่องของอนาคตร่วมกันร่วมกันสร้างอนาคตอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะสร้างฐานะสร้างความเป็นปึกแผ่นหรือมองไปอนาคตอันยาวไกลว่าเอออยากที่จะเป็นครอบครัวกับเขานะมีความมั่นคงต่อกันนะคะหรือว่าเออมีการแต่งงานมีลูกมีหลานอะไรแบบนี้ที่มันเออมั่นคงยั่งยืนนะคะไปถึงอนาคตอันยาวไกลเลยทีเดียวนะแต่ว่า มันกลับมีความรู้สึกนะคะ จากสิบเหรียญลดลงมานะคะ เหลือเป็นห้าเหรียญกลายเป็นไพ่ที่แบบแสดงถึงความขาดไปเลยนะคะเอ่อหนึ่งในปัญหาอาจจะเป็นในปัญหาเรื่องด้านการเงินด้วยก็ได้นะคะการเงินอาจจะนำมาซึ่งปัญหาหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นการขาดในเรื่องของ อารมณ์และจิตใจเนาะเราอาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือว่ามีความรู้สึกว่าขาดการเหลียวแลดูแลเอาใจใส่ นะคะทำให้เราแบบเหมือนเป็นคนที่ต้องวิ่งไล่ตามเขา นะคะแล้วก็ เป็นอะไรที่เหมือนเราต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวมีเขาก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยต้องต่อสู้ อยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะก็ทำให้รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยที่จะต้องมานั่งฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคอันที่หนึ่งนะก็มีความรู้สึกว่าเออจะไปต่อดีหรือเปล่าเนาะอันที่สองก็คืออาจจะมีเรื่องของการ หวาดระแวงหึงหวงความไม่เชื่อใจกันด้วยนะคะเลยจนทำให้ฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อย นะคะที่จะต้องมานั่งรับกับปัญหาเหล่านี้แล้วในขณะเดียวกันก็เลยเป็นการสร้างกำแพงมีความเฉยชาเย็นชาอะไรแบบนี้นะคะมันก็ยิ่งทำให้เกิดเหตุการณ์แบบว่าเออหงุดหงิดกันมีการทะเลาะกันนะคะเพราะว่าพื้นฐานของปัญหาเนี่ยมันมีในเรื่องของอาจจะแบบ หนึ่งความหึงหวงใช่ไหมคะสองในเรื่องของการที่เอ่อ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเราถูก control นะคะมีการถูกควบคุมความสัมพันธ์มากเกินไปไม่ได้รับอิสระหรือ ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นความหวังดีนะคะอยากจะให้แบบความรักมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะ ใช้คำพูดผิดผิดไปหรือว่าแสดงออกผิดไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราดิวอยู่กับคนที่เขา เจ้าชู้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะดิวกับชาวสิงห์ด้วยนะคะ Strength ชาวพฤษภนะคะ The Hierophant ตัวคุณเองเนี่ยเอาจริงๆต่อไปอ่ะคุณจะปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนมีการให้อภัยมากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้นเพราะคุณมองไปในอนาคตข้างหน้าว่าเออมันอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะคะแล้วคุณก็อาจจะอธิษฐานนะคะถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเออขอให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นสักทีอะไรแบบนี้นะคะปัญหาต่างๆจบหมดสิ้นไปอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคุณด้วยนะคะในครั้งนี้ ในขณะที่เขาเนี่ยนะคะอาจจะมีท่าทีที่เหมือนกับ สนใจในเรื่องของความรักน้อยลงก็ได้นะคะแต่เขาก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะเพราะว่าดูเขาเป็นคนที่ต้องการ <coughs> ความมั่นคงหรือความสำเร็จในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นั่นเองนะคะแล้วก็แต่ตัวคุณเองอะ มีความรู้สึกว่าเออก็ยังมี passion กับเขานะก็ยังมีความรู้สึกว่าเอออยากที่จะให้มันเริ่มต้นใหม่ไปในทิศทางที่ดีนะคะบทสรุปจะเป็นยังไงจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยนะคะจากการที่ทะเลาะทะลาไปอะไรเงี้ยไหมนะคะก็มีไพ่แปดไม้เข้ามานะคะ มีเรื่องของการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะที่ใครที่แบบทะเลาะแล้วนิ่งเฉยกันไปเนาะ มีการพูดคุยนะคะมีการส่งข้อความ นะหรือมีการที่ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในเชิงพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะในท้ายที่สุดนั่นเองนี่ก็คือสำหรับชาวธนู ต่อไปนะคะเราไปดูโมเมนต์สำคัญบ้างว่ามีโมเมนต์สำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวธนู อ่า Three of Wands อาจจะมีคนที่น้อยอกน้อยใจก็ได้นะคะ ที่คนรักของเรา อยู่ท่ามกลางความสนใจนะคะมีผู้คนแวดล้อมมากมาย นะคะแล้วเราก็ไปนั่งน้อยอกน้อยใจก็ได้นะมีคนน้อยอกน้อยใจอะกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยนะคะเพราะว่าคู่ของเราอะ อาจจะไปให้ความสำคัญกับคนอื่นหรือมีคนอื่นเข้ามานะคะมันดูเป็นแบบเหมือนกับเข้ามาเอาอกเอาใจเป็นดาวเด่นหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีคนมานั่งถามหัวใจตัวเองว่าโอเคลึกๆแล้วเนี่ย เรายังรักเขาอยู่ไหมเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะในที่สุดก็มีการพูดคุยเคลียร์นะคะปรับความเข้าใจกันเนาะในเรื่องของ uh, The Wheel นะคะในที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนกับเออมันก็เป็นเรื่องของ โชคชะตานะคะที่มันอาจจะต้องมีอะไรเข้ามาสอนเราบ้างเหมือนกันนะคะในที่สุดก็มีภาพของคนสองคนที่เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูว่าข้อความในใจของเขาคนนั้นคืออะไร ข้อความในใจของเขาคนนั้นอยากจะบอกอะไร ให้ธนูทราบบ้างนะคะ เขาอยากจะบอกว่า I spent many years of my life trying to prove myself เขาใช้เวลามานานแล้วนะคะบางคนก็อาจจะหลายเดือนหรือหลายปีก็ตามเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะเพื่อพิสูจน์ตัวตน ให้กับคุณรู้นะว่าเออเขาอะ จริงใจกับความรักครั้งนี้มากแค่ไหนนะคะ I don't believe in true love แต่เหมือนกับแบบเขาอาจจะไม่ เชื่อในเรื่องของรักแท้ก็ได้นะคะคนนี้หรือไม่เขาก็อาจจะมีความชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าเออครั้งนี้เป็นความรักที่แท้จริงไหมเรารักกันจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะปัญหามันเยอะเหลือเกิน เอาล่ะมีช่วงที่นิ่งเงียบหายไปนะคะ I'm waiting for your message เขารอข้อความจากคุณอยู่นะคะเขาอาจจะส่งมาแล้วแล้วคุณไม่ส่งตอบกลับเขาสักทีหรือว่าไม่ได้อ่านหรือเปล่านะคะเขาก็รอข้อความจากคุณนั่นเอง The guilt is killing me inside เอาล่ะเขาก็มีส่วนที่ผิดเหมือนกันแล้วเขาก็รู้ตัวนะคะว่า เขารู้สึกผิดเขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนั่นเอง Your compassion always melt my heart แต่ว่าคุณน่ะมีอะไรดีๆเยอะเลยนะคะ มีความเมตตาต่อเขานะคะ คุณเป็นคนที่ดีมากๆอะนะคะ อาจจะให้อภัยเขา เอ่อ เสียสละสิ่งหลายๆอย่างให้กับเขานะ ซึ่งเขารู้ดีแล้วนั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาแพ้ทางคุณนั่นเองนะคะ เอาละต่อไปเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักของชาวธนูกัน เส้นทางแห่งความรักชาวธนูเนี่ยจะต้องผ่านอะไรกันบ้างนะคะ เส้นทางแห่งความรัก Secretly Admire Erotic Imagination แล้วก็ Divine Union เอาละ โอเค ความรักครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการชื่นชมกันอยู่ในใจนะ แต่บางทีไม่ได้บอกกันหรือเปล่านะคะ ก็ แอบรักแอบชอบ แอบชื่นชมนั่นเอง แต่สิ่งที่ ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ รุนแรงมากๆนะคะสำหรับคุณสองคนน่าจะเป็นแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เป็นในเชิงความรักอีโรติกโรแมนติกอะไรพวกนี้นะมีการจินตนาการถึงกันบ่อยๆด้วยในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยยังตัดกันไม่ขาดแล้วในที่สุดก็ดึงดูดให้กลับมาเจอกันใครที่โกรธห่างหายไปนะคะในช่วงนี้ก็จะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง Divine Union นะ ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่าลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ขอทราบลักษณะความสัมพันธ์ของธนูนะคะ คุณมีลักษณะความสัมพันธ์เป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆต้อง separation ก่อนนะคะก็จะต้องทำใจยอมรับนะถ้ามีการต้องห่างกันไปนะคะหรือแม้แต่เลิกราในช่วงตั้งแต่ที่ผ่านมาหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ตามนะคะแต่คุณสองคนนะมี passion เนี่ยมันเป็นแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน นะคะอยู่แล้วเนาะก็จะมาได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ A New Love นั่นเองนะคะเพียงแต่ปล่อยไปตาม flow ปล่อยไปตามสถานการณ์ก่อนในช่วงนี้นั่นเองนะคะเอาละแต่ A New Love เนี่ยนะ ถ้าใครที่แบบ ต้องการในเรื่องของความรักครั้งใหม่อะไรเงี้ยนะคะรอคอยในเรื่องของความรักครั้งใหม่คุณก็มีสิทธิ์นะคะสำหรับคนที่อาจจะเลิกรากันมานานหรือโสดอยู่นะในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีของคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูว่าคำแนะนำจาก Angel คืออะไร คำแนะนำจาก Angel นะคะ Deception Engagement แล้วก็ Finances and Career นะคะเอาละ คือปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่มีคนที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือว่า มีอะไรที่ยังไม่พูดความจริงอยู่นะคะ มีการใส่หน้ากากเข้าหากันอะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่า someone is wearing a false self mask in this relationship เอ่อมันก็แน่นอนแหละว่านะคะว่าเออบางทีมันมันอยู่ที่มีคนที่ไม่ได้ เปิดเผยความจริงในสิ่งที่ตัวเองปิดบังอยู่นะคะ ตรงนี้ มีเรื่องของการหลอกลวงที่ผ่านมามันก็มีเนาะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุยเคลียร์ปรับความเข้าใจกันได้อะมันก็ไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ Your love life is ascending uh, to a higher level of commitment นะคะ ในที่สุดก็จะพัฒนานะคะก้าวไปสู่ การมี commitment ได้นะคะ แต่คุณต้องมาจัดการในเรื่อง ปัญหาหลักๆของคุณคือนอกเหนือปัญหาความรักมันอาจจะเป็นเรื่อง finance and career ก็ได้นะคะ การงานการเงินนะคะเขาบอกว่า financial issue are factors in your love life right now ตอนนี้คุณอาจจะเผชิญนะคะ หรือเขาอาจจะเผชิญอยู่กับปัญหาเรื่องการเงินนะ เพราะฉะนั้นไปจัดการเคลียร์เรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนั่นเอง หรือแล้วการเงินอาจจะเป็นปัญหาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดปัญหาที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งก็ได้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราลองไปดูข้อคิดนะคะที่ได้จาก เอ่อ Oracle นะคะ ให้ข้อคิดอะไรนะคะ Stop caring what other thinks ตอนนี้นะคะ อาจจะต้อง stop ทั้งหมดเลยนะคะ หยุดแคร์นะคะว่าเออ คนอื่นจะคิดยังไงก็คืออย่าให้อิทธิพลอะไรของคนอื่นเข้ามาวุ่นวายมากเกินไปนะคะ ความหวาดระแวงหึงหวงอะไรคนอื่นต่างๆ นานา Stop obsessing over your mistake นะคะแล้วก็เอออย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องข้อผิดพลาดของตัวเองนะคะ แต่ก็พัฒนาปรับปรุงต่อไปดีกว่านะคะ อย่าไปโทษตัวเอง ใครก็ตามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะกับข้อผิดพลาดนั้นเออผิดพลาดไม่เป็นไร แต่ว่าหันมา ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงน่าจะดีกว่านั่นเองโอเคนี่ก็คือนะคะในเรื่องราวของชาวธนูนะคะ คุณสามารถที่จะดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้นะคะ โดยที่เป็นเรื่องราวของตัวคุณเองได้นะคะ ติดต่อเข้ามาทางไลน์ที่ได้ให้ไว้นะคะ แล้วก็สมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาดูแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ